Oh my god.
ฮัลโหล sis กลับพบกับแอริกากันอีกแล้วค่ะ มีความโดนทวงคลิปวันก่อนอะมีเมนต์ได้ขึ้นมาใน YouTube บอกว่า พี่แอร์ลืมพวกเราไปแล้วเหรอคะอุ้ยเป็นเศร้าเลยอะก็เลยต้องรีบมาอัพคลิปนะคะวันนี้ แต่จริงๆอะจะบอกว่าแอริไม่ได้หายไปไหนนะ คือที่บ้านแอริเป็นฟาร์มนกก็เลยไปช่วยที่บ้านทำการเกษตรมา มีความแบบไปเดินตลาดไทยซื้อผลไม้ต่างๆนานา แล้วก็ตัวเกรียมเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาอัปเดตโลชั่นทาตัวของแอรินะคะ ที่ใช้อยู่ในตอนนี้ พูดเลยว่าเป็นตัวใหม่ของวาสลีนที่มีความหรูหราหมาเห่าที่สุดในชั่วโมงนี้ ซึ่งก็คือน้องคนนี้เลยค่ะวาสลีนไฮยากลูต้าเซรั่ม Burst โลชั่นความปังของน้องคนนี้คืออยู่ตรงที่ว่าเขาเอากลูต้าโกลนะคะ แล้วก็ไฮยาลูรอนที่ปกติเนี่ยจะอยู่ในสกินแคร์ทาหน้านะคะ มาใส่ในบอดี้โลชั่นค่ะ ให้เราได้เอามาโบกผิวทาตัวกันแบบฉ่ำๆนะคะ เหมือนเอาสกินแคร์ทาหน้ามาทาตัวอะไรประมาณนี้ โดยไม่ต้องรู้สึกเขียมกันเลยค่ะ และความดีงามของสูตรนี้นะคะ ที่แอลิใช้อยู่เนี่ยก็คือเขาเป็นสูตร Flawless Glow ค่ะ มีกลูต้าโกลที่ทำให้ผิวกระจ่างใสเหนือกว่าวิตามินซี 10 เท่า และไฮยาลูรอน 10 เท่าที่ทำให้ผิวฉ่ำ glow เหมือนเติมน้ำให้ผิว มีโปรเรตินอล 10 เท่าทำให้สีผิวของเราดูสม่ำเสมอใน 5 วัน และยังมี Double UV Filter ที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้ถึง 8 เท่าอีกด้วยค่ะ ครบมากๆจริงๆ มาดูกันค่ะในส่วนของ texture ตัวนี้นะคะ แอลิก็ชอบมากเลยเพราะว่าเขาเป็นโลชั่นเนื้อเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ เห็นปะคือแบบฉ่ำน้ำแบบปังสุดดูกลายเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะ คือเบาบางมากแล้วก็ซึมง่ายมากๆ หายเข้าผิวไปเลยค่ะ sis อารมณ์เหมือนแบบเหมือนครีมน้ำแตกของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยที่เวลาแบบทาลงไปแล้วสักพักนึงจากครีมมันจะกลายมาเป็นหยดน้ำเกาะๆบนผิวอะแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยในความที่เขาเป็นเนื้อโลชั่นเนาะมันก็อาจจะมองไม่เห็นแบบน้ำเป็นหยดๆขนาดนั้น แต่ว่าความแบบซึมเร็วบางเบาอะไรอย่างเงี้ยชุ่มฉ่ำผิวรู้สึกชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยคือว่าเขาไม่ได้เลยคือ มันบึ๊บหายเข้าผิวไปเลยอะล่องหนไปแล้วเห็นไหม ตัวนี้คือทาแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยสักนิดเดียวเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าทาไปแล้วสุดท้ายเหลือความเหนียวหรือความแบบเหนอะหนะบนตัวแม้ว่าจะบำรุงดีขนาดไหนก็คือไม่ใช้และตัวนี้เนี่ยคือนางมีกลิ่นหอมด้วยนะ ขวดเดียวเอาอยู่เลยอะพีคผลลัพธ์จากการที่ได้ใช้มาสักพักคือรู้สึกเลยว่าแบบปังมากแล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้นขาวขึ้น แต่มันไม่ได้ขาวแบบขาวทื่อๆขาวแบบโบกบีบีปรับผิวอะไรอย่างนี้นะ มันมีความรู้สึกว่าผิวของเรามันฉ่ำมันวาวมันแบบดู glow glow อ่ะเหมือนผิวลูกคุณอย่างนี้ทั้งที่เหมือนแบบไปเดินตลาดไทยซื้อผลไม้เวอร์อยู่ที่ครึ่งวันอย่างเงี้ยยังรอดมาขนาดนี้เลยคือ I love มากโอเค number one มากกับสูตรนี้นะคะของวาสลีนคือชอบมาก ก็คืออย่างที่บอกกันไปค่ะ sis ว่าการทาวาสลีนกลูต้าไฮยาเซรั่ม Burst โลชั่นตัวนี้นะคะประหนึ่งกับว่าเราเนี่ยเอาสกินแคร์ทาหน้ามาทาตัวอะไรอย่างนั้นเลย คือมันดีงามเบอร์นั้นจริงๆค่ะ sis คนอะไรจะใช้ชีวิตได้หรูหราหมาเห่าได้เบอร์นี้ เห็นหลอดทองๆอย่างนี้จริงๆไม่ใช่อะไร ขนาด 330 ml ราคา 239 บาทเองแม่ ยังไม่ถึง 300 เลยพี และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีไซส์น้องน้อยตามมาอีกถึง 2 ไซส์ด้วยกันก็คือขนาด 200 ml นะคะ ราคา 149 บาท แล้วก็ขนาด 30 ml แบบซองนะคะ สามารถหาซื้อได้ใน 7-Eleven ราคา 29 บาทเองแม่ว่าบาป วันนี้สาระก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าให้พูดมากกว่านี้ก็คือไม่มีสาระแล้ว เขาก็รู้หมดเลยว่าเป็นคนไม่มีสาระ ฉะนั้นวันนี้แอลลี่ก็ขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย ยังไม่จบ เต้น <laughs>